สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กันในหน่วยวันขึ้นปีใหม่นะคะ ในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องกิจกรรมในวันปีใหม่ แต่ก่อนอื่นครูก็มีนิทานมาฝากเด็กๆนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มดูเริ่มฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
หนูจีนกับหนูจา ตอน วันสิ้นปี คืนนี้ลานโล่งท้ายตอกที่เป็นเหมือนสนามเด็กเล่น ถูกเปลี่ยนเป็นลานจัดงานเลี้ยงปีใหม่สำหรับทุกๆคนในตอก เสียงหัวเราะของเด็กๆที่วิ่งเล่นอยู่ในบริเวณงาน เสียงลุงป้าน้าอาพูดคุยปนกับเสียงหัวเราะ มันช่างเป็นบรรยากาศที่สนุกสนานเสียนี่กระไร ใครเอาของขวัญมาจับฉลากเอามาวางตรงนี้เลยจ้า แม่ของเค ลองเรียกคนที่เดินถือของขวัญมาร่วมงาน งานนี้แม่ของเคเป็นแม่งานในการจัดหาอุปกรณ์ต่างๆมาตกแต่งลานโล่ง ส่วนอาหารและเครื่องดื่มต่างๆนั้น ทุกคนในตอกต่างนำมาแบ่งกันกินคนละอย่างสองอย่างตามกำลัง ตาต้อมมาแล้ว เสียงป่านตะโกนบอกเพื่อนๆ เด็กๆทุกคนต่างหยุดเล่นและวิ่งไปหาตาต้อม ตาต้อมเป็นเหมือนหนังสือเคลื่อนที่ของเด็กๆ เพราะเมื่อเด็กๆอยากรู้อะไร ก็ไปถามตาต้อม ตาต้อมก็จะสามารถตอบและสามารถอธิบายเรื่องราวต่างๆให้เด็กๆได้เป็นอย่างดี ตาอยากกินอะไรไหมครับ เดี๋ยวผมไปตักให้ ป่านพูดอาสาไปตักอาหารให้ตาต้อม ลมหนาวพัดมาอย่างต่อเนื่อง ยิ่งสร้างบรรยากาศให้สดชื่นรื่นเริง พ่อของเคและพ่อของหนูจาช่วยกันยกถังน้ำแข็งเข้ามาตั้งในงาน ทุกคนต่างร่วมมือร่วมใจกัน เหมือนกับว่าทุกๆคนคือเจ้าของงานในวันนี้ พี่น้ำมา หนูจาตะโกนเรียกหนูจีน ทั้งสองพี่น้องรีบวิ่งไปหาพี่น้ำ วันนี้พี่น้ำพาน้องหมาตัวใหม่มาเล่นกับเด็กๆด้วย เจ้าหมาตัวน้อย เห่าห้องห้องเสียงดังด้วยความตื่นเต้น มันชื่ออะไรอะพี่ หนูจีนถามพี่น้ำ อืม มันชื่อทองก้อน พี่น้ำพูดตอบเด็กๆ เจ้าทองก้อนเป็นสุนัขพันธุ์เล็กตัวสีน้ำตาล สีเหมือนกับเจ้าตาลสุนัขที่พี่น้ำเคยเลี้ยง ตอนนี้เจ้าทองก้อนเริ่มทำความคุ้นเคยกับเด็กๆ มันจึงทำตัวเป็นของเล่นอันใหม่ให้กับเด็กๆ มันวิ่งไล่เด็กๆ วิ่งเล่นด้วยกันอย่างสนุกสนาน เป็นธรรมดาของชีวิตที่เวลาแห่งความสุขมักจะผ่านไปอย่างรวดเร็ว ค่ำคืนนี้ก็เช่นกัน แม่ของเคเริ่มให้ผู้ร่วมงานทุกคนจับฉลากของขวัญ คืนนี้ทุกๆคนที่มาร่วมงานได้รับความสุขกลับบ้านไปเป็นของขวัญพิเศษส่งท้ายปีกันทุกคน หนูจีนและหนูจาลาเพื่อนๆและผู้ใหญ่ทุกๆคนกลับบ้าน แล้วเจอกันปีหน้านะ ก้าวพูดพร้อมกับหัวเราะเสียงดัง จนทำให้ทุกคนที่ได้ยินก็อดหัวเราะตามไม่ได้ ปีหน้า พูดเหมือนไกล พรุ่งนี้ก็ปีหน้าแล้ว หนูจีนพูด แล้วปีหน้าตั้งใจจะทำอะไรไหมอ่ะ หนูจาพูดขึ้นเพราะแอบได้ยินผู้ใหญ่คุยกันเรื่องความตั้งใจที่จะทำอะไรใหม่ๆในปีใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น หนูจาส่ายหัวเบาๆพร้อมกับหยุดคิด แล้วพี่จาล่ะ พี่จาคิดจะทำอะไรในปีใหม่ หนูจีนพูดถามหนูจากลับ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน หนูจาพูดตอบหนูจีนพร้อมด้วยรอยยิ้ม สองพี่น้องเดินจูงมือกันกลับบ้านนอน เพื่อพรุ่งนี้จะได้ตื่นขึ้นมาต้อนรับวันใหม่ในวันปีใหม่ และพรุ่งนี้ทั้งสองคนต้องตื่นแต่เช้าไปทำบุญวันขึ้นปีใหม่กับพ่อแม่
นิทานก็จบกันไปแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ต่อไปเรามาดูกิจกรรมในวันปีใหม่กันดีกว่าค่ะ กิจกรรมวันปีใหม่ ยกตัวอย่างเช่น การมอบของขวัญ การเฉลิมฉลองกับเพื่อน การเฉลิมฉลองกับครอบครัวนะคะ หรือว่าเราจะไปทำบุญในวันขึ้นปีใหม่ก็ได้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้เรายังอยู่ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ เด็กๆอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างและหมั่นล้างมือนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็มีใบงานมาให้เด็กๆทำอีกเช่นเคย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูใบงานกันเลยค่ะ